ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ มาย่นอาร์มเดิมกันนะครับ นี่มีแค่นี้แหละนะครับ ก็มี ดอกเจีย นะครับ ไม่รู้ ไม่มีหินเจียนะครับ ลองดู ผมจะย่นถึงนี่เลยนะ หรือ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าย่นถึงไหน แต่ผมว่าจะย่นถึงนี่นะ ครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน อันนี้ถอดล้อแล้ว นะครับ ตัดไป ตะไบไปได้ประมาณนี้ครับ เราตะไบครับ เราไม่มีหินเจีย ตัดไปครับ นี้ก็ ผมว่าผมเจาะดีกว่านะ เพราะว่ามันนานกว่าจะถึงนี่ก็นานนะ ผมเลยเจาะเลยตรงนี้ จริงต้องไล่เบอร์นะ เนี่ยก็จะได้อยู่ครับ จริงต้องไล่เบอร์นะ ผมไม่มีเบอร์ ผม ไปมาเบอร์เล็ก มาเนี่ย เห็นไหม ผมมาเบอร์เล็กปุ๊บ เบอร์ใหญ่เลย แต่มันก็พอดีแกนล้อนะ ดูดิ นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร มันเป็นเหล็กอะไรนะ เหล็กตันอ่ะ มันยากอยู่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลย ปึ๊บ กล้องเป็นไรเนี่ยนะครับ นี่ เดิมประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เส้นนะครับ ถึงมานี่เลย นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อาร์มย่น อาร์มเดิมย่น โดยใช้อะไรวะ ใช้ สว่านกับ ไหนอะ นั่นแหละครับ ตะไบ สว่านกับตะไบนะครับ นี่ ทรงก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่โคตรเท่อะ จริงผมอยากย่นเขาอีกนะ นี่ก็พอแล้วนะ ก็สวยแล้วแหละผมว่า ทำเป็นเวลา2วันครับ เวลาข้างผม ไม่มีหินเจียนะครับ ไม่อยากเข้าโรงกลึงเลยครับ ไม่มีตังค์ เนี่ยครับ ก็ อันนี้ยาง225นะครับ ก็เหลือประมาณนี้เอง จริงก็ย่นได้อีกนะ แต่ผมกลัว ตรงนี้ ก็เหลือเยอะนะ ดูดิ ก็เหลือเยอะนะ เดี๋ยว นะครับ หางปลาถ้ามันย่นสุดปุ๊บหางปลาจะ มันจะไม่ออกมาเลยนะมันจะอยู่ข้างในนะเราต้องต่อหางปลาเพิ่มนะแต่อันนี้ผม ตัดโซ่แล้วมันได้ประมาณเนี้ย ก็ทรงก็ใช้ได้อยู่ นะครับก็ เดี๋ยวผมจะเอารูปก่อนย่นกับหลังย่นให้ดูนะครับ มันก็จะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าใจให้ดี พินเจีย เลยครับแต่ผมไม่มีไงผมเลยใช้สว่านกับไอ้ตะไบ นะครับ ดูทรง นี่ครับก็ ย่นนิดๆนะครับ เดี๋ยวว่างผมจะเอาเข้าอีกนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากโยนเพิ่มก็ เนี่ยครับไปเจียตรงนี้ออก แล้วก็ เจียเสร็จปุ๊บแล้วก็ขยับมาอยู่ชิดโครงครับ หรือว่าตอนแรกเป็นแนวนอนเรามาตั้งปุ๊บมันก็ได้อยู่ครับแล้วเราก็โยนเข้าได้เยอะแล้วเราก็ ไปตัดไฟเบอร์พลาสติกสีดำตรงนี้ออกนะครับตัดประมาณตรงเนี้ย นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันตัดประมาณเท่าไหร่แต่ก็ตัดนะมันต้องตัดนะไม่งั้นมันจะชนตรงนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูแต่ผมแนะนำตะไบผมแนะนำหินเจียดีกว่าหรือไม่เข้าโรงกลึงนะครับผม ไม่แนะนำมาให้ทำแบบผมนะแต่ถ้าขยันก็ทำได้นะครับ โอเค ได้ไหมทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยครับ โอเคเราคลิปนี้ก็ มีเท่านี้ครับ